คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าโรคที่อันตรายรองจากโรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคความจำเสื่อมนั่นก็คือโรคพาร์กินสันนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังมีผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคนี้ในจำนวนไม่มากนักนะคะ โรคนี้นะคะอาจจะยังรักษาไม่ได้หายขาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะนวัตกรรมใหม่นี้นะคะก็สามารถควบคุมอาการของโรคได้แล้วนะคะ แต่นวัตกรรมนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราไปคุยกับคุณหมอกันเลยที่โรงพยาบาล Vejthani ค่ะ ช่วง108สุขภาพ 37 องศา ตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับแพทย์หญิงณัฎลดาลิโมทัยนะคะ ซึ่งเป็นอายุรแพทย์โรคสมองและระบบประสาทโรงพยาบาล Vejthani ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะก่อนอื่นต้องถามถึงโรค Parkinson ดีกว่าค่ะว่าโรคนี้คืออะไรคะ
โรค Parkinson คือโรคที่เกิดจากความเสื่อมของสมองบริเวณก้านสมองที่เราเรียกว่า substantia nigra
ค่ะ
ตำแหน่งนี้มีความสำคัญยังไง คือมันเป็นตำแหน่งที่สร้างสารเคมีที่ชื่อว่าโดปามีน
อืม
และโดปามีนเนี่ยมีส่วนช่วยในการเคลื่อนไหวในเรื่องของอารมณ์และก็พฤติกรรมของมนุษย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเมื่อสมองส่วนนี้มันเสื่อมโดปามีนลดลงในร่างกายแล้ว ก็ทำให้คนไข้มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ
อืม
มีปัญหาในเรื่องของอารมณ์และก็พฤติกรรมได้
อืม ค่ะจริงๆแล้วโรคนี้จะเป็นตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่อะ
นะคะ 60-65 ปีขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ
สำหรับอาการของโรค Parkinson เริ่มต้นเลยนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็คืออาการสั่นนะคะ มีการเคลื่อนไหวช้า ใช้มือไม่ถนัดเหมือนเดิม บางคนมีปัญหาปวดเกร็งตามลำตัวนะคะ
อืม ค่ะ
แขนขา หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินที่ผิดปกติ มีการทรงตัวที่ผิดปกติ
อ๋อ
แต่สิ่งที่คนไข้บางส่วนอาจจะยังไม่รู้ มีผลต่อเรื่องของอารมณ์พฤติกรรมอะไรด้วย คนไข้บางคนอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ซึมเศร้า
อืม อืม
อาการกังวลมากเกินไป หรือว่ามีปัญหาการนอนที่ผิดปกติ
อืม
พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรค
ค่ะ
Parkinson ได้เหมือนกัน
อย่างนี้มีการแบ่งระยะของโรคหรือไม่คะ
แบ่งง่ายๆตามความรุนแรงของโรคนะคะ ถ้าเป็นน้อยๆก็คืออาจจะเริ่มข้างเดียวก่อนหลังจากนั้นเป็นมากขึ้นก็มาเป็นสองข้าง
ค่ะ
เริ่มมาเป็นตรงแกนกลางลำตัว
อืม
เช่นเรื่องพูดที่ผิดปกติ
ค่ะ
มีการเดินที่ผิดปกติ หกล้มบ่อย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องมีคนช่วยพยุงช่วยเดิน สุดท้ายก็นอนติดเตียง
ค่ะคุณเคยได้ยินถึง Parkinson เทียมค่ะอยากรู้ว่ามันแตกต่างจาก Parkinson ธรรมดายังไงบ้าง
Parkinson เทียมคนไข้ก็จะมาเหมือนอาการ Parkinson ละค่ะ แต่สาเหตุการเกิดมันแตกต่างจากโรค Parkinson แท้นะคะ
ค่ะ
สาเหตุที่พบบ่อยคือผู้ป่วยไปใช้ยา นะคะโดยเฉพาะพวกยาในกลุ่มพวกยาจิตเวชหรือว่ายาในกลุ่มพวกเวียนศีรษะ
อืม
หรือสาเหตุอื่นๆของ
อ๋อ
Parkinson เทียมที่เราพบบ่อยก็คือมีรอยโรคผิดปกติในสมอง เช่น สมองขาดเลือด หรือมีน้ำคั่งในสมอง พวกนี้ก็จะมาด้วยอาการ
อืม
Parkinson เราเรียกกลุ่มนี้ว่า Parkinson เทียมได้
อย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยได้ข่าวว่ายังรักษาไม่หายขาดนะคะแต่ว่าทางการแพทย์มีวิธีดูแลแล้วก็ควบคุมอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะหลักๆก็คือเราทราบว่ามันเกิดจากการขาดสารโดปามีนดังนั้นจึงมีการผลิตยาขึ้นมาเพื่อไปเพิ่มสารโดปามีนในสมอง
ค่ะ
ซึ่งรูปแบบของยาก็มีได้หลายแบบ ทั้งยากินนะคะ รูปแบบของแผ่นแปะเพื่อดูดซึมผ่านผิวหนัง
อื
การฉีดยาใต้ผิวหนัง การให้ยาในรูปแบบเจลเข้าไปสู่กระเพาะนะคะ คุณหมอก็จะเลือกให้ตามแต่ละคนไข้แต่ละคนนะคะให้เหมาะสมค่ะ
อืมค่ะ อย่างนี้ทราบถึงนวัตกรรมใหม่นั่นคือเครื่องควบคุมอาการของ Parkinson วิธีนี้คืออะไรคะ
คือการผ่าตัดเนี่ยเราจะเลือกใช้ในกรณีที่รักษาด้วยยาเต็มที่แล้ว แล้วคนไข้ไม่ตอบสนองต่อยา
อืม
เราก็ถึงจะพิจารณาเรื่องของการผ่าตัด ก็คือหลักการก็คือใส่เครื่องกระตุ้นสมองเข้าไปในสมองส่วนลึก
อืม
ที่เราคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรค Parkinson แล้วใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไปควบคุมวงจรให้มันกลับมาปกติแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการรักษาตามอาการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมอาการยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
อืม อย่างนี้พูดถึงความปลอดภัยดีกว่าสำหรับการรักษาด้วยวิธีนี้
การฝังเครื่องกระตุ้นสมอง ในสมองส่วนลึกในผู้ป่วย Parkinson เนี่ยเป็นการผ่าตัดแบบที่ผู้ป่วยรู้ตัวเป็น awake surgery คือคนไข้จะต้องตื่นตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคนไข้ก็จะต้องให้ความร่วมมือพอสมควร ความปลอดภัยก็เหมือนกับการผ่าตัดสมองทั่วไปนะคะ
นี่นะคะหลายคนก็คงจะรู้จักสำหรับโรค Parkinson กันมากขึ้นแล้วนะคะและตอนนี้นะคะยิ่งมีนวัตกรรมใหม่นะคะในการควบคุมโรคและก็ควบคุมอาการด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะแพทย์หญิงณัฎลดา ลิโมทัยนะคะอายุรแพทย์โรคสมองและระบบประสาทโรงพยาบาล Vejthani ที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Vejthani Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI